ร้อน แดดร้อนมาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมายิงปลานะครับ ช่วงบ่าย นี้ก็บ่ายสามโมงยี่สิบนาทีนะครับ ขับเรือจากหน้าเขื่อนมาถึงนี่ก็ประมาณยี่สิบนาที ก็มาคนเดียวครับวันนี้ก็คอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้มาหาดำยิงปลากระสูบนะครับ ปลากระสูบทางเหนือเขาจะเรียกปลาสิก ทางใต้เขาเรียกปลาโสด บางพื้นที่เขาจะเรียกปลาสูด ปลากระสูด อันเดียวกันนะครับ ปลากระสูบ บ้านผมเรียกปลาขมเลย ทางอำเภอน้ำปาดฟักท่าบ้านโคกทางนู้น เขาเรียกปลาคมปลาคม เดี๋ยวมัดเรือกันพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็ดำ แถวนี้ครับ น้ำค่อนข้างจะใสอยู่ คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วันนี้ จัดไปครับ อ่า มารอบก่อนเงี้ยงมันหายนะ วันนี้ผมจะ มาดำตามหาเงี้ยงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาวันนี้ล็อกไว้ไม่ให้อ่าตัว เกี่ยวเชือกตัวนี้มันหลุดออกเฉยๆนะฮะ นี่นะตัวเกี่ยวเชือกตัวนี้ เวลามันวิ่งขึ้นไปปุ๊บมันจะไปติดกับไอ้ นี่เฉยๆนะครับ แต่ว่ายิงปลามัน มันไม่ได้กันอะไรไว้ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นเหล็กอ่อนๆนะครับ ถ้ายิงปลากระสูบไซส์โลสองโลเนี่ยยิงทะลุรอยเชือกอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอปลาบึกปลาบิ๊กไวก็ ไม่ต้องยิงมันนะฮะ
เชือกลอยน้ำนะ ตัวนี้ เชือกเลย มันจะไม่จมน้ำ เวลาเราดำมันจะไม่พันแข้งพันขา ใครที่สนใจก็ทักไปหา Facebook ปื๊ดปทุมราชนะฮะ ปื๊ดมันทำขายอยู่ อันนี้เพื่อนมันส่งมาให้ ใช้ฟรี ก็มาคนเดียวก็จะเงียบเหงาหน่อยนะฮะ บรรยากาศก็จะเงียบๆดี สุดยอดบรรยากาศ ลมก็นิ่งสงบ เอาเรือจอดไว้ตรงนี้ ใครที่สนใจ อยากได้เรือก็โทรมาเบอร์นี้แล้วกัน ไต่โน้ตศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สี่เจ็ดสองห้า ตามเบอร์นี้เลยครับ ไป ลุย ตอนนี้ยังไม่เจอปลาสักตัวนะดำอ้อมเกาะไปตรงนู้น ตรงที่อ่าเงี่ยงพับผมหายนะ เดี๋ยวไปดำดูครับ อย่าไปลอยตัวแบบนี้ มันจะเหนื่อย เวลาใส่ฟินนะ ถ้าเราลอยตัวแบบนี้ เราจะต้องตีฟินตลอดเวลา เราต้องคาบสน็อกเกิลแล้วก็ก้มหน้าลง ให้ตัวมันขนานไปกับผิวน้ำแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้านอนไปขนานไปกับผิวน้ำแบบนี้มันจะไม่ทำให้เราเหนื่อย เราจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานในการว่ายน้ำนะ ถัดไปครับ เรียบร้อยดีครับ <laughs> ปืนไม่มีเงี้ยง หลุดไปต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้อง ปลามันเจ็บ มันพาฝูงมันหนีไปหมดแล้วครับ ดำไม่เจอแล้ว เดี๋ยวลองดำดูลึกๆตรงนี้ดู หน้าก้อนหินฝั่งนี้ ได้อยู่ครับ ยิงให้มันทะลุไป ปลามัน จะทะลุลูกดอก ลูกดอกมันจะทะลุปลาไปมันปลามันจะทะลุมันอยู่ในเชือก เอาลูกดอกเป็นเงี้ยงมัน แบบนี้ก็ได้นะครับ จัดไปครับหนึ่งตัวครับ ทะลุเข้ามาอยู่ในเชือกเลย เมื่อกี้ <laughs> ตบหน้าเพิ่มเฉยเลย เมื่อกี้ตัวใหญ่นะตัวนี้แล้วมันจะมีตัวแรกกับตัวใหญ่แล้วก็ฝูงใหญ่มากนะครับเมื่อกี้เข้ามา ติดตามรับชมกันไปยาวๆพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ แก้ว โอ้โห ปลามาเป็นฝูง เลือกยิงตัวใหญ่ได้แต่เกล็ด เกล็ดกระจายเลย โอ้ตาย งงชิบหายเลยไม่รู้ไม่อยู่ยังไง โอ้เสียดายพี่น้อง ปลาเข้ามาเยอะมาก น้ำลึกหน่อยครับประมาณสักสี่เมตรห้าเมตรได้แหละ ไม่ทะลุ ตัวปลาไป เงี้ยงมันไม่มี เงี้ยงมันเปิดนะครับ ยิงแล้วเงี้ยงมันล้มไปแบบนี้ ปลามันเลยหลุดเมื่อกี้เสียดายตัวอย่างใหญ่ ผมกะว่า ยังไงยังไงยิงมันก็ต้องทะลุตัวปลาแต่ว่า ไม่ทะลุตัวใหญ่ครับ เสียดาย ยิงปลาเจ็บไปสองตัวแล้ว เสียดายมากเลยเอาไงดีวะ ขึ้นไปเปลี่ยนลูกดอกใหม่เดี๋ยววะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนลูกดอกใหม่เดี๋ยวพี่น้อง ยิงต่อไปเดี๋ยวเสียดายปลา
ยิงยิงปลาเมื่อกี้เนี่ยครับลูกดอก เงี้ยงมันไม่มีแล้วเป็นเหล็กตัวนี้มันอ่อน เวลาเปิดมา ปลาใหญ่มันดึงมันดึงแล้วมันล้มมาอย่างนี้เลย เกล็ดกระจายเมื่อกี้โดนเต็มๆนะไม่ได้ตัวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกดอกใหม่ดีกว่าพี่น้อง โอเคอันนี้เปลี่ยนลูกดอกใหม่แล้ว เปลี่ยนก้านใหม่แล้วก็เอาชุด หลังลูกดอกตัวเดิมเนี่ยมาใส่ แล้วก็เป็นหัวสองเงี้ยงแบบนี้ หัวนี้จะเป็นหัวเก่าแล้ว อ่ะไปลุยกันเสร็จเรียบร้อย แล้วทำไมไม่เปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกผมแค่อยากจะลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า ยิงให้มันทะลุตัวปลาไปเหมือนตัวที่ได้อะมันก็ได้อยู่แต่ว่าโอกาสที่มันจะหลุดมีเยอะ เลยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าจัดไปครับ
โหใหญ่มาก สุดยอด เดี๋ยว ตัวสวยเดี๋ยวจัดไปครับ
แก้ว สุดยอด ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำเรียบร้อยนะครับ น่าจะประมาณสัก เกือบหกโมงแล้วมั้ง จะค่ำแล้วนะ พระอาทิตย์ตกไปแต่นานนะครับ เงียบจ้อยเลย พอตอนเย็นมาปลาหายหมดเลยเพราะผมดำอ้อมเกาะนี้ไป อ้อมไปทางนู้นทางนู้นไม่ค่อยมีตัวแล้วก็มาได้ตัวฝั่ง ทางหน้านี้แล้วก็เลาะๆมานี้ตรงนี้ที่ดำที่แรกตรงก้อนหินใหญ่ตรงนี้นะ ไปดำอีกทีไม่เจอตัวแล้วก็พอได้ผลงานนะครับก็มาดูผลงานกัน ผลงานกันครับ สุดยอด ปลากระสูบนะครับ ใสสวยๆครับพี่น้อง แปดตัวเก้าตัวกับไอ้ป๊อก สุดยอด เอออย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ หนักมากเลย แก้ว ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนจากเอกไดวิ่งนะฮะว่าลงคลิปแล้วนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ทางช่องเอกไดวิ่งนะครับลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ นะครับเรือกลับบ้านนู่นแหละโอเคเดี๋ยวลากันด้วยภาพปลาสวยๆแล้วกัน นี่นะฮะ กระสูบไซส์งามๆครับพี่น้อง ใบใบดูนะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ จัดไปพี่น้อง แก้ว